วันนี้ก็ เอ่อเลือกมาเรื่องของเก็ง analyst meeting อะนะวันนี้เช้านี้
อืม
สิบโมงจะมี analyst meeting ของ BA
อืม
นะครับซึ่ง BA เนี่ยเอ่อ งบเราก็เห็นกันหมดแล้วว่าออกมาแบบต้องบอกว่า โหดีกว่าคาดมากคาดไว้พี่อ๋องคาดไว้สามร้อยออกมาหกร้อยอะไรเงี้ยคือดีกว่าคาดไปเยอะมาก
อืม อืม
นะครับในขณะที่โมเมนตัม คิว สาม เนี่ยเราคิดว่าน่าจะ ยังดีต่อเนื่องนะเพราะว่า ไตรมาสสองเนี่ยเป็น low season ของสมุยแต่ไตรมาสสามเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
high season เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะทำให้จำนวนผู้โดยสารเนี่ยลุ้นแตะแบบหนึ่งล้านคนได้ซึ่งหนึ่งล้านคนเนี่ยจะเทียบประมาณสัก
อืม ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับช่วงก่อนโควิด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ารีซูมกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ยจริงๆต้องล้านกว่าๆเลย
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วก็เอ่อกำไรเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มีกำไรไปแล้วเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
อืม
สำหรับ BA นะฮะ
เราทำไว้เท่าไร
เราทำทั้งปีพี่อ๋องทำไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย
ก็คือเยอะไปแล้ว
เออตอนแรกอ่ะที่เราทำ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย อ่ะ
ค่ะ
ตลาดทำ พันเดียว
อา
แล้วตอนนี้ตลาดก็ปรับขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องปรับขึ้นไปอีก
อืม
นะเดี๋ยวรอพี่อ๋องว่าจะ ปรับขึ้นมาเป็นประมาณเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าถ้ามัน
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วนะ
อืม
ทั้งปีมันควรจะต้องเห็นแบบ ต้องเห็นประมาณสัก สองพัน
อา
เออนะน่าจะต้องสองพันได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูพี่อ๋อง อืม
เดี๋ยวรอว่า โทนการประชุมในช่วง เช้านี้ออกมาจะเป็นบวกมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมี
ค่ะ
paper ตามออกมาไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับสำหรับตัว
อืม ค่ะ
BA แต่ว่านี้เราหยิบมาแนะนำก่อนเลยจริงๆเป็นหุ้นที่เราแนะนำมาตลอดนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ราคาก็เรียกว่าอาจจะมี
อืม
พักฐานบ้างในบางจังหวะแต่สุดท้ายเนี่ยล่าสุดกลับมาเรียกว่าทะลุ ระดับที่เป็น high ได้นะเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ปิดบวกไป
ค่ะ
สิบหกจุดห้าก็เป็นระดับปิดที่ดีที่สุดนะในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังคง
อืม
continue trend ที่เป็นขาขึ้นต่อเนื่องได้สำหรับตัว BA นะครับราคาเป้าหมายปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราให้ไว้ ยี่สิบ บาทแต่อย่างที่บอกคืออันนี้ยังไม่ได้รวมปรับขึ้นเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันต้องเป็นแบบ ยี่สิบ บาทบวกๆขึ้นไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอ
อืม
confirm จากภาพการประชุมเช้านี้นะครับวันนี้เราเลือก BA มาเป็นหุ้นเด่นนะครับ
ค่ะ